ถ้าโลกคือบ้านหลังใหญ่ เราจะช่วยดูแลกันยังไง ช่วยกันเก็บขยะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ เปลี่ยนมาใช้ภาชนะใช้ซ้ำ หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เนสเล่ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟู ดูแล และปกป้องโลกใบนี้ ด้วยความมุ่งมั่น เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้รีไซเคิลได้ทั้งหมด พร้อมกับการดูแลแหล่งน้ำในชุมชนให้กลับมาสมบูรณ์ คุณเองก็สามารถดูแลโลกไปพร้อมกันกับเรา ด้วยการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้ และช่วยกันทิ้งให้ถูกถัง เพื่อคืนสมดุลให้กับธรรมชาติ ให้ทุกชีวิตได้เติบโตในบ้านหลังนี้อย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่อโลกที่ดีกว่าให้คนรุ่นถัดไป เพราะการดูแลโลกเป็นเรื่องของเราทุกคน เล็กน้อยเปลี่ยนโลกได้